บาท ชัยวุฒิอู่ทองครับ หรือไมเคิล
นี่เพื่อนนักเรียน วัดเขมาภิรตาราม
ไม่เจอ40 กว่าปีแล้ว
เออ เดี๋ยวนี้มันพลเอกแล้ว หมดเกษียณแล้ว เฉลิมวงศ์อะไรนะ
ธีรานนท์
ธีรานนท์เนี่ย บ้านมันรับจ้างจอดรถ ผมไปเที่ยวบ่อยมากบ้านมันจำแม่น โอเค โอเค สถานีวัดมังกร วันที่ 29 กันยายน 2567 ได้มาซื้อกล้อง ทำไมไม่หมุน เอามันดับดีกว่า แบตหมดแน่เลย แบตมันหมด ยังไม่ได้ชาร์จ แบตหมดใช่ป่ะ แบตมันหมด ภาสารนครสวรรค์ 26 ธันวาคม 2563 นี่ ที่รวมแม่น้ำนะ ปากน้ำโพนะ
กราบขอบคุณนะครับและช่วยเก็บเก้าอี้ตั้งด้านนั้นด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ เอาไว้ปีหน้าครับ 11 กุมภาพันธ์ปี 68 นะครับกราบขอบคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดพร้อมด้วยคณะกรรมการครับที่ให้เกียรติกับทีมงาน สอนรามน้ำเพชรกลับมาทำการแสดงสำหรับค่ำคืนวันนี้ขอให้พี่น้องทุกท่าน เดินทางกลับไปบ้านด้วยความปลอดภัย โชคดีทุกท่าน สวัสดีครับ
ถึงแล้วห้องพักที่จังหวัดอุตรดิตถ์ เตียงคู่ ห้องละ 590 บาท จองทางอินเทอร์เน็ตเหลือ 535 บาท
สิงโตชะนี
โรงแรมระดับ 3 ดาว
และหมีหมา ได้กินคลายร้อน
วันที่ 16 มีนาคม 2567 มีเครื่องทำน้ำอุ่น น้ำอุ่นอัตโนมัตินะ หมุนซ้ายหมุนขวานะน้ำอุ่นเขาน้ำอุ่นโรงแรมระดับใหญ่ๆเขาจะเป็นอย่างนี้ เตียงคู่นะ สองเตียง
กล่าวว่าอากาศร้อนทำให้สัตว์
สามดาวไม่ใช่เหรอ
ความเครียด
เขาบอกสามดาว
เราบอกห้าดาวไปเลย
เกิดความรู้สึกไม่
นี่ปลาสร้อยนี่ โลละ 70 บาท หมดเนี่ย 300 เอามาทอดกรอบแล้วก็ผัดพริก จะอร่อยมากเลย ปลาสร้อยทอดกรอบผัดพริก มาเข้ากล้องหน่อย มา มา มาเร็ว เออ นี่ นี่ เป็นไง อ่ะ มา ขนมจีน เฮ้ย บอกให้เกดมาลงบางแสนก็ได้ บอกให้เกดมาลง ม.บูรพา อ้าว วิดีโออีกแล้ว ดวงอาทิตย์ตกน้ำที่เกาะช้าง วันที่ 31 ธันวาคม 2564 ลานกางเต็นท์เกาะช้าง มาเป็นครั้งที่สอง ระยะมาเป็นครั้งที่เท่าไหร่ ครั้งที่ 7 ระยะ วัดท่าซุง ไม่เห็นหมด อ๋อ เห็นหมดแล้ว เอา หน้ามืด ไป 7 ตุลา 2561 16 ตุลา 2565 สนามม้านางเลิ้ง คนมากันเพียบเลย เปิดให้ชมเป็นวันสุดท้าย แล้วจะเปิดอีกที 67 มาทำบุญที่วัดแจ้งเมืองเก่า หยอดยัง หยอดไปยัง คนละ 100 เช้าวันที่ 10 ตุลาคม 2565 นี่ บูชา ท้าวเวสสุวรรณด้วย องค์ใหญ่มาก วัดแจ้งเมืองเก่าประจันตคามปราจีนบุรี
นั่งรถไฟ จากสถานีคลองตัน ไปบ้านคลองลึก แล้วข้ามไปเขมรได้นะ ถ้าด่านเปิดอ่ะ น้ำเพียบเลย ค่ารถ 48 บาท ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐขึ้น หนึ่งคนแอปไม่มี เดี๋ยวจะไปค้างประจันตคามบ้านญาติ